พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Palworld อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับเราจะมาตีแผ่สกิลทุกสกิลกันเลยว่าในเกมเนี่ยมันมีสกิลอะไรให้เราใช้งานบ้างนะครับ แต่หมายเหตุไว้นิดนึงนะคลิปนี้ผมทำหลายวันมากเลยเสียงมันไม่เท่ากันหรืออะไรยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก่อนจะเริ่มไปดูสกิลกันครับขอพูดถึงเรื่องของระบบธาตุก่อนกันละกัน เกมนี้จะมีทั้งหมด 9 ท่านะครับซึ่งมันจะชนะทางแพ้ทางตามรูปนี้เลยครับผมตอนนี้ไฟจะได้เปรียบที่สุดเพราะว่าชนะทั้งธาตุพืชแล้วก็ธาตุน้ำแข็งเลยครับ เอาล่ะทีนี้เรามาดูท่า normal กันบ้างดีกว่าครับท่าแรกเลยคือ Air Cannon ครับผมความแรงอยู่ที่ 25 cooldown 2 วินาทีท่าต่อไป Power Shot ชาร์จแป๊บหนึ่งแล้วยิงออกไปด้านหน้าครับความแรงอยู่ที่ 35 cooldown 4 วินาทีท่าต่อไป Power Bomb ครับชาร์จลูกใหญ่กว่าเมื่อกี้นะครับแล้วก็ปาออกไปแบบนี้ครับและยังโดนหลายเป้าหมายอีกด้วยนะครับส่วนความแรงอยู่ที่ 70 cooldown 15 วินาที และอีกท่าหนึ่งคือ Power Blast นะครับชาร์จแป๊บหนึ่งก่อนที่จะยิงเลเซอร์ออกไปด้านหน้านะครับอันนี้โดนหลายเป้าหมายครับผมท่านี้ความแรงอยู่ที่ 150 cooldown 55 วินาที ท่าต่อไปคือท่าระเบิดตัวเองนะครับความแรงอยู่ที่ 230 cooldown อยู่ที่ 55 วินาทีท่านี้จะมีอยู่แค่ 4 คนเท่านั้นก็คือน้องไก่ น้องแกะแรมบอลนกสุดเกรียนโทโกโทโกและอีกตัวหนึ่งคือโรแวนเดอร์ครับ และท่าระเบิดตัวเองจะมีอีกคนหนึ่งก็คือของโทโกโทโกนกสุดเกรียนนั่นเองครับโดยท่านี้เนี่ยความแรงจะ 500 หน่วยเลยนะครับแล้วก็ cooldown อยู่ที่ 55 วินาที ทีนี้เรามาดูสกิลประจำตัวกันบ้างดีกว่าครับตัวแรกคือหมูป่าเลยครับผมมันจะตะกุยขาแป๊บนึงก่อนพุ่งชนใส่ศัตรูนะครับและ cooldown เนี่ยแค่ 2 วินาทีเท่านั้นเองนะคือเร็วเอามากๆอ่ะท่านี้เลยเหมาะกับการเอาไปขุดแร่ในช่วงต้นเกมเอามากๆส่วนความแรงอยู่ที่ 55 cooldown อยู่ที่ 2 วินาที ท่าต่อไปเป็นท่ากลิ้งชนของน้องแกะนั่นเองครับพลังโจมตีอยู่ที่ 35 cooldown แค่วินาทีเดียวครับใช้ได้รัวๆเลย ท่าต่อไปคือท่า Chicken Rush ของน้องไก่นั่นเองนะครับซึ่งความแรงอยู่ที่ 30 cooldown แค่ 1 วินาทีเท่านั้นเองครับผม ท่าต่อไปเป็นท่าข่วนรัวๆของแคตติว่าท่านี้ความแรงอยู่ที่ 40 cooldown แค่วินาทีเดียวแต่มันข่วนรัวเอามากๆนะครับถ้าเกิดเจอศัตรูที่ตัวใหญ่กว่าเนี่ยแป๊บเดียวล้มได้เลยนะ ท่าต่อไป Tornado Attack ของ Night Wing นะครับจะเป็นการปล่อยพายุไปก่อนลูกหนึ่งแล้วก็บินตามแบบนี้ครับความแรงอยู่ที่ 65 cooldown อยู่ที่ 13 วินาที ท่าต่อไปเป็นของน้องอัลปาก้านะครับผมก็คือชาร์จชนแบบนี้เลยง่ายๆจบครับความแรงอยู่ที่ 40 cooldown อยู่ที่ 4 วินาที สกิลต่อไปจะเป็นของน้องกวางนะครับก็คือพุ่งชนแล้วเอาเขาขวิดแบบนี้ครับ ความแรงจะอยู่ที่ 50 cooldown จะอยู่ที่ 5 วินาที ส่วนท่าต่อไปเป็นท่าวิ่งพุ่งชนของเฟรงโกฟนะครับความแรงอยู่ที่ 90 cooldown อยู่ที่ 15 วินาที ท่าต่อไปเป็นของน้องหมาป่านะครับก็คือท่า Fierce Fang ครับผมกระโดดไปขย้ำศัตรูความแรงอยู่ที่ 45 cooldown อยู่ที่ 2 วินาทีครับท่าต่อไปเป็นของลิงกอริแลตนะครับชื่อท่า Ground Pound ครับความแรงอยู่ที่ 85 cooldown อยู่ที่ 14 วินาทีครับ ท่าต่อไปเป็นของเกลครอลนั่นเองนะครับเขาจะทำการพุ่งชนใส่ศัตรูแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดศัตรูตัวเล็กเกินไปก็อาจจะไม่โดนก็ได้นะความแรงของท่านี้อยู่ที่ 60 cooldown อยู่ที่ 8 วินาทีครับ ท่าต่อไปเป็นของแมวผีกรีนเทลครับคือการกระโดดเอาพุงทุบแบบนี้เลยครับผมความแรงอยู่ที่60 cooldown อยู่ที่9วินาที ท่าต่อไปเป็นของ King Alpaca ครับก็คือท่ากระโดดเอาพุงทุบเหมือนเมื่อกี้เลยครับแต่ความแรงอยู่ที่100 cooldown อยู่ที่21วินาทีครับ ท่าต่อไปเป็นของไดโนเสาร์คอยาวตัวนี้นะครับชื่อท่าว่า Muscle Slam นะครับก็คือเอาไหล่กระแทกนั่นเองครับผมความแรงอยู่ที่80 cooldown อยู่ที่12วินาที และท่าสุดท้ายก็คือ Spear Touch นะครับเป็นของอัศวินพาราดิอุสนั่นเองครับผมท่านี้พาราดิอุสจะตั้งโล่ขึ้นแล้วก็พุ่งชนใส่ศัตรูนะครับความแรงของท่านี้อยู่ที่120แล้วก็ cooldown อยู่ที่40วินาทีครับ ส่วนท่าที่มีการใช้ที่สุดของผมเลยนะครับก็คือท่า Air Cannon ครับอันนี้เบอร์1เลยครับผมท่าที่2ก็คือท่า Power Blast นะครับและท่าสุดท้ายก็คือท่าข่วนรัวๆของเจ้าแมวสีแดงนั่นเองครับแต่ผมไม่ได้บอกนะครับว่า3ท่านี้ดีที่สุดแค่จากประสบการณ์ตรงเฉยๆครับเพราะเอาตรงๆนะผมไปใช้ธาตุอื่นมากกว่าครับไม่ค่อยได้ใช้ธาตุ normal เอาล่ะทีนี้เรามาดูธาตุไฟกันบ้างดีกว่านะครับท่าแรกเลยครับท่าหากินของเราครับผม Ignis Blast นั่นเองครับก็ cooldown อยู่ที่2วินาทีความแรงอยู่ที่30ครับใช้รัวๆได้เลยท่านี้ ท่าต่อมา Spirit Fire ครับท่านี้จะยิงลูกบอลออกไปก่อนแล้วมันจะแตกออกมาครับถ้าเกิดยิงกับหุ่นเนี่ยดูดีใช่ไหมแต่พอเอาไปใช้จริงรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ครับคือมีหลายรอบมากเลยที่ยิงไม่โดนหรือว่าโดนก็แค่ลูก2ลูกอะไรแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครจะใช้ท่านี้เนี่ยต้องแม่นจริงๆครับ ส่วนความแรงเนี่ยอยู่ที่45 cooldown อยู่ที่7วินาทีครับ ท่าต่อมา Flare Arrow ครับท่านี้จะยิงลูกไฟออกไป3ลูกนะครับความแรงอยู่ที่55 cooldown อยู่ที่10วินาที ท่าต่อไป Flare Storm ครับเรียกพายุออกมาพุ่งใส่ศัตรูครับความแรงอยู่ที่80 cooldown อยู่ที่18วินาที ท่าต่อไป Ignis Blade หรือว่าลมหายใจเพลิงนั่นเองนะครับความแรงอยู่ที่70 cooldown 15วินาทีท่าต่อมา Ignis Race นะครับท่านี้ก็จะเรียกไฟปะทุทั่วแผ่นดินเลยครับความแรงอยู่ที่120 cooldown อยู่ที่40วินาที ท่าต่อไป Fireball ครับท่านี้ท่าหากินเลยครับเวลาที่เจอศัตรูอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนครับความแรงอยู่ที่150แล้วก็ cooldown อยู่ที่55วินาที ต่อไปเป็นท่าประจำตัวนะครับท่าแรกก็คือจะเป็นท่าพุ่งชนของอาซอกครับผมอันนี้จะตะกุยขาก่อนพุ่งนะครับก็ใช้เวลาสักเล็กน้อยก่อนจะพุ่งครับท่านี้ความแรงอยู่ที่50 cooldown แค่9วินาทีเท่านั้นเอง ท่าต่อไปจะเป็นของหมาจิ้งจอกคิชุนนะครับคือท่าพุ่งชนเหมือนกันครับผมความแรงอยู่ที่75 cooldown อยู่ที่10วินาที ท่าต่อไปเป็นของไพลินหรือว่าม้าไฟนั่นเองครับมันคือท่าพุ่งชนนั่นแหละครับผมความแรงเนี่ยอยู่ที่85 cooldown อยู่ที่14วินาทีท่าต่อมาเป็นของบูชิซามูไรพ่อลูกอ่อนนะครับก็คือท่า EI กิริครับเขาจะย่อตัวลงเล็กน้อยก่อนที่จะว้าไปฟันศัตรูนั่นเองครับความแรงอยู่ที่65 cooldown อยู่ที่9วินาทีครับ ส่วนท่าต่อไปเป็นท่าข่วน2จังหวะของอินเซนเรมนะครับมีทั้งเวอร์ชั่นที่เป็นธาตุไฟเฉยๆกับตัวนี้ด้วยตัวนี้เป็นธาตุมืดถูกไหมล่ะส่วนความแรงอยู่ที่70 cooldown 10วินาที ท่าต่อไปเป็นของเต่าไฟครับ Volcanic Burst ครับผมก็จะมีการกระทืบแล้วก็ไฟปะทุอีกรอบหนึ่งนะครับและยังสร้างความเสียหายเพิ่มเติมด้วยนะครับลูกอุกกาบาตที่เด้งออกไป โดยความแรงของท่านี้อยู่ที่100นะครับ cooldown อยู่ที่45วินาทีครับ และท่าสุดท้าย Phoenix Flare นั่นเองนะครับท่านี้เนี่ยจะปล่อยพายุเพลิงไปก่อน2ลูกแล้วก็บินชนแบบนี้ครับความแรงอยู่ที่135 cooldown อยู่ที่28วินาทีครับ ส่วน3ท่าที่ผมใช้บ่อยที่สุดท่าแรกเลยคือ Ignis Blast ครับอันนี้เรียกได้ว่าใช้ตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกมเลยกันทีเดียวส่วนท่าที่2 Fireball ครับเอาไว้กวาดศัตรูที่มาเป็นจำนวนมากนั่นเอง และท่าที่3นะครับไม่ค่อยได้ใช้ก็จริงแต่ท่ามันค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ cooldown นี่เร็วมากถ้าเทียบกับความแรงในระดับเดียวกันท่านี้คือเร็วมาก โอเคทีนี้เรามาดู skill ของธาตุพืชกันบ้างดีกว่านะครับท่าพื้นฐานเลยคือ Wind Cutter ครับผมก็เป็นท่าที่ค่อนข้างรวดเร็วครับยิงออกไปเร็วมากและมันก็หลบยากเอามากๆนะครับความแรงเนี่ยอยู่ที่30 cooldown แค่2วินาทีเท่านั้นเองครับ ท่าต่อไปคือ Seed Machine Gun นะครับกดใช้งานแล้วต้องรอแป๊บหนึ่งถึงจะพ่นเมล็ดออกไปด้านหน้านะครับระยะค่อนข้างใกล้นะครับความแรงอยู่ที่50 cooldown อยู่ที่9วินาที ท่าต่อไป Seed Mine ครับท่านี้ก็จะเป็นการโยนเมล็ดไปนะครับแล้วมันมีเมล็ดแตกออกมาเพียบเลยเห็นไหมนั่นแหละถ้าเกิดศัตรูมาเหยียบก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมหรือรอไว้แป๊บหนึ่งก็ได้ครับมันก็จะระเบิดเหมือนเมื่อกี้นั่นแหละครับท่านี้นะจะมี cooldown อยู่ที่13วินาทีนะครับพลังอยู่ที่65ครับผม ส่วนท่าต่อไป Grass Tornado ครับก็คือเรียกพายุออกมาใส่ศัตรู2ลูกนั่นเองนะครับท่านี้เนี่ยความแรงอยู่ที่80 cooldown 18วินาที ท่าต่อไป Spine Vine นะครับท่านี้เนี่ยจะเป็นการแทงศัตรูจากด้านล่างขึ้นมาแบบนี้ครับใช้ค่อนข้างยากนิดนึงครับแต่ว่าค่อนข้างแรงนะแรงอยู่ที่95แล้วก็ cooldown 25วินาที และอีกท่าหนึ่งคือ Solar Blast นะครับเป็นการยิงลำแสงธาตุพืชออกไปแบบนี้ครับผมท่านี้ผมเปิดในวิกิมาเขาบอกว่ามันเรียนได้หลายตัวเลยนะที่เลเวล50แต่ผมไปดูโปเกมอนของผมแล้วปรากฏว่ามันไม่มีอ่ะแต่โชคดีครับผมมีผลไม้อยู่อันนึงที่สามารถเรียนท่านี้ได้ครับมีแค่ลูกเดียวด้วยงั้นก็เรียนให้เจ็ตดราก้อนละกันซึ่งความแรงของท่านี้อยู่ที่150นะครับ cooldown 55วินาที ท่าต่อไปจะเป็นท่าประจำตัวของไดโนเสาร์พืชนะครับก็คือท่า Botanical Smash นะครับก็หันหลังใส่ศัตรูแล้วก็เอาหางฟาดแบบนี้ครับระยะทางค่อนข้างไกลเลยครับและความแรงอยู่ที่60 cooldown 8วินาที อีกคนหนึ่งที่มีท่านี้ก็คือฝาแฝดไดโนเสาร์ของเขานั่นเองครับ ส่วนท่าต่อมาคือท่า Focus Shot นะครับเป็นการชาร์จยิงธาตุพืชนั่นเองครับเป็น skill ประจำตัวของพี่โรบินฮูดคนนี้เลยท่านี้มีความแรงอยู่ที่65นะครับ cooldown 9วินาที อีกคนหนึ่งที่มีท่านี้ก็คือฝาแฝดของเขานั่นเองครับ ส่วนท่าเฉพาะอันต่อไปจะเป็นของผึ้งนะครับ ชื่อท่า Be Quiet นั่นเองครับ ก็เป็นท่าระเบิดตัวเองนั่นแหละ ความแรงของท่านี้อยู่ที่ 250 นะครับ cooldown อยู่ที่ 55 วินาที ส่วนท่าเฉพาะอันต่อมาจะเป็นของอลิซบีหรือว่านางพญาผึ้งนั่นเองครับ ก็คือท่า Spinning Wrench นะครับ ใช้หอกตวัดรอบตัวนะครับ ความแรงอยู่ที่ 70 cooldown อยู่ที่ 9 วินาที ส่วนท่าเฉพาะอีกท่าหนึ่งคือ Crushing Punch ของน้องหมีมอสซันดรานั่นเองครับ เป็นการชาร์จต่อยแบบนี้ครับผม ความแรงอยู่ที่ 85 cooldown อยู่ที่ 18 วินาที นอกจากนี้ยังมีท่าพิเศษอีกท่าหนึ่งคือ Multi Cutter ครับ เป็นท่าที่มีแค่เฉพาะบอสลิลลี่และลิลีนเท่านั้นนะครับสำหรับความแรงจะอยู่ที่ 60 นะครับ cooldown จะอยู่ที่ 12 ส่วนธาตุพืชผมพูดตรงๆเลยแทบไม่ได้ใช้เลยครับ แต่ถ้าเกิดจะต้องเลือกขึ้นมาเนี่ยขอเลือก 3 ท่านี้กันละกัน ท่าแรก Wind Cutter ครับผม ท่าที่2 Seed Mine ครับหย่อนเมล็ดระเบิดนั่นเองครับ ส่วนอีกท่าหนึ่งคือ Grass Tornado ครับ ถ้าเกิดศัตรูอยู่ใกล้ๆแล้วก็สะใจมากครับท่านี้มันโดนหลายรอบ ทีนี้เรามาดู skill ของธาตุดินกันบ้างดีกว่าครับ ท่าแรกเลยครับ Sand Blast ครับผม ท่านี้เนี่ยเป็นท่าพื้นฐานเลย cooldown 4 วินาทีความแรง 40 ครับ ส่วนท่าต่อมาคือ Stone Blast ครับ ยิงหินไปด้านหน้าจำนวนมากเลยครับ ท่านี้ควรยิงจ่อๆนะครับ ความแรงอยู่ที่ 55 cooldown อยู่ที่ 10 วินาที ท่าต่อมา Stone Cannon ครับ หยิบหินขึ้นมาเขวี้ยงใส่ศัตรูแบบนี้เลยครับผม ความแรงอยู่ที่ 70 cooldown อยู่ที่ 15 ท่าต่อมาคือ Sand Tornado นะครับ เป็นการเรียกพายุทรายใส่ศัตรูนั่นเองครับ ท่านี้ความแรงอยู่ที่ 80 cooldown 18 วินาที ท่าต่อมาคือ Rock Wrench นะครับ ก็คือเรียกหินแทงใส่ศัตรูครับ ท่านี้แรงสุดเลย ความแรงอยู่ที่ 150 cooldown อยู่ที่ 55 วินาทีครับ ทีนี้มาดูท่าประจำตัวกันบ้างดีกว่า คนแรกคือ Memores นั่นเองครับ พี่ช้างยักษ์ของเราครับผม มีท่า Earth Impact ครับ ก็คือเป็นท่ากระทืบพื้นอย่างรุนแรง ท่านี้ความแรงอยู่ที่ 100 และ cooldown 30 วินาที ท่าต่อไปเป็นท่า Shell Spin ของน้องเต่านั่นเองครับ ท่านี้เหมาะกับการขุดแร่นะครับ ความแรงอยู่ที่ 65 cooldown อยู่ที่ 9 วินาที ท่าต่อมาเป็นท่าประจำตัวของวอร์เซกนะครับ ท่านี้คือท่าพุ่งชนกีก้าหอนนั่นเองครับ ความแรงอยู่ที่ 75 cooldown อยู่ที่ 11 วินาทีเท่านั้นเองครับ ส่วนท่าประจำตัวที่เหลือจะเป็นของอนุบิสนะครับ มี 3 ท่านะครับ ท่าแรก Forceful Charge ก็คือการวิ่งชนศัตรูนั่นเองครับ ความแรง 120 cooldown 28 นะครับ ส่วนท่าต่อมาคือ Spinning Roundhouse นะครับ เตะกวาดลานนั่นเองนะครับ ซึ่งท่านี้เนี่ยความแรงอยู่ที่ 100 ครับ cooldown อยู่ที่ 21 ครับผม ส่วนท่าสุดท้ายครับ Ground Smash นะครับอนุวิสจะกระโดดขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ทุบพื้นลงมาอย่างรุนแรงครับ ความแรง 140 และก็ cooldown อยู่ที่ 35 ครับ ส่วนท่าที่ผมชอบที่สุดของธาตุดินนะครับอานูบิสเอาไปเลยเหมา3ครับผม ตัวอื่นมันไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ อันนี้พูดตรงๆ เอาล่ะทีนี้เรามาดูธาตุสายฟ้ากันบ้างดีกว่าครับท่าแรกครับผม Spark Blast นะครับก็จะต้องยิงใกล้ๆนะ ถ้าเกิดว่าอยู่ไกลๆเนี่ยมันจะแยกออกเป็น 5 แฉกแบบนี้ไม่ใช่ 5 แฉกด้วย เรียกได้ว่า 7-8 แฉกเลยจะดีกว่าครับ ความแรงของท่านี้อยู่ที่ 30 cooldown 2 วินาทีครับผม ท่าต่อมา Shock Wave ครับ อันนี้คือจะเป็นท่าสายฟ้ารอบตัวนั่นเองครับ ความแรงอยู่ที่ 40 cooldown 4 วินาที ท่าต่อไป Electric Ball ครับ เป็นลูกไฟฟ้าออกไปช้าๆแบบนี้ ความแรงอยู่ที่ 50 cooldown อยู่ที่ 9 วินาที ท่าต่อมา Lightning Streak ครับ ท่านี้จะปล่อยสายฟ้าไปด้านหน้าครับ ความแรงอยู่ที่ 75 cooldown อยู่ที่ 16 วินาที ท่าต่อไป Tri Lightning ครับ จะมีสายฟ้าฟาดลงมาบริเวณพื้น 3 ครั้งนะครับ พลังโจมตีอยู่ที่ 90 cooldown อยู่ที่ 22 วินาที ท่าต่อมา Lightning Strike ครับ ท่านี้จะชาร์จก่อนแล้วก็มีฟ้าผ่าลงมาครับผม ซึ่งอาณาเขตค่อนข้างกว้างเลยครับ กว้างเอามากๆ ท่านี้ความแรงอยู่ที่ 120 cooldown อยู่ที่ 40 วินาที ทีนี้เรามาดูท่าประจำตัวกันบ้างดีกว่าครับ ตัวแรกเลยคือ Univolt นะครับ จะมีท่า Lock on Laser ครับ มันก็จะทำการล็อกเป้าหมายก่อน แล้วค่อยยิงสายฟ้าออกไปครับผม ชาร์จนานมากครับ ท่านี้ใช้ไม่ค่อย work เลยครับผม ส่วนความแรงจะอยู่ที่ 70 cooldown อยู่ที่ 15 วินาทีครับ ท่าต่อไป Lightning Claw ของกิสโบครับ ท่านี้ก็ถ้าเกิดไม่ได้เอาไปสู้กับบอสหรือตัวใหญ่ๆนะ ไม่มีประโยชน์เลยครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะมันตีไม่โดนเลยครับ แต่ถ้าเกิดตีโดนตั้งแต่ดอกแรกนะ มันก็จะพยายามซ้ำศพอะครับ ก็คือไม่ได้โจมตีโดนหลายเป้าหมายเลยครับ ยกเว้นตอนที่เขากระโดดครั้งที่3เนี่ย มันอาจจะโดนหลายหลายเป้าหมายก็ได้ ซึ่งความแรงของท่านี้อยู่ที่ 90 cooldown อยู่ที่ 22 วินาทีครับ ท่าต่อไป Plasma Tornado ของ Dinosom Lux ครับ ท่านี้บอกเลยยิงเองนี่แทบไม่โดนเลยครับ แต่ถ้าให้น้องเขาเล็งเองนี่อีกเรื่องหนึ่งเลยครับ น้องเขาจะยิงแม่นมากครับผม ส่วนความแรงจะอยู่ที่ 65 cooldown อยู่ที่ 13 วินาที ส่วนอีกคนหนึ่งที่มีท่านี้คือ Lunaris นะครับ ท่าต่อไปเป็นท่าประจำตัวของหมีสายฟ้านั่นเองนะครับ เขาจะควงหมัดก่อนต่อยออกไปครับ ความแรงอยู่ที่ 85 cooldown อยู่ที่ 14 วินาทีครับ ส่วนอีกท่าหนึ่งคือหอกสายฟ้าของออเซิร์กนะครับ ความแรงอยู่ที่ 100 cooldown อยู่ที่ 30 วินาทีครับ นอกจากนี้ยังมีท่าอีกท่าหนึ่งคือ Lightning Bolt นะครับ ท่านี้เนี่ยผมเจอแค่เฉพาะบอสหอคอยเท่านั้นครับ ความแรงอยู่ที่ 150 แล้วก็ cooldown อยู่ที่ 55 วินาทีครับ สำหรับท่าที่ผมใช้บ่อยที่สุด 3 ท่านะครับ ท่าแรกเลยก็คือ Shock Wave ครับ ไม่บ่อยได้ไงล่ะ cooldown ค่อนข้างน้อยและตีรอบตัวอีกต่างหาก ส่วนท่าที่ 2 คือ Lightning Streak นะครับ ท่านี้ผมค่อนข้างชอบเพราะว่ามันค่อนข้างแรงและ cooldown ก็ไม่ได้สูงมาก และท่าสุดท้าย Lightning Strike ครับ อันนี้สะใจมากเพราะว่าตีเป็นวงกว้างใช่ไหมครับ และเวลาเราแอบอยู่หลังหินน่ะเราสามารถโจมตีตัวที่อยู่ด้านหน้าของหินได้ด้วยนะ เอาล่ะ คราวนี้เรามาดูท่าน้ำกันบ้างดีกว่านะครับ ท่าแรกเลยครับ Hydro Jet ครับผม ท่าพื้นฐานที่สุดครับ cooldown แค่ 2 วินาทีความแรง 30 ครับ ส่วนท่าต่อมา Aqua Gun ครับผม ท่านี้จะแรงกว่าท่าเมื่อกี้นิดหน่อยครับ คือแรง 40 cooldown 4 วินาทีครับ ต่อมา skill Aqua Blast นะครับรวบรวมลูกบอลน้ำแล้วก็โยนใส่ศัตรูความแรงอยู่ที่ 100 cooldown อยู่ที่ 30 วินาที ท่าต่อมา Bubble Blast ครับเรียกฟองอากาศจู่โจมใส่ศัตรูท่านี้จะติดตามด้วยในระดับหนึ่งนะท่านี้ความแรงอยู่ที่ 65 cooldown 13 วินาที ท่าต่อมา Acid Rain ท่านี้เรียกฝนกรดออกมาโจมตีใส่ศัตรูครับความแรงอยู่ที่ 80 cooldown 18 วินาที ท่าสุดท้าย Hydro Laser ท่านี้แรงสุดครับผมท่านี้ก็คือเป็นการยิง beam ออกไปด้านหน้านั่นเองครับความแรงอยู่ที่ 150 cooldown 55 วินาที skill ธาตุน้ำจะมีราวๆนี้ครับไม่มี skill ประจำตัวของใครเลย 3 ท่าของธาตุน้ำที่ผมใช้บ่อยที่สุดมี spoil อยู่ในคลิปที่แล้วเรียบร้อยแล้วครับท่าแรกก็คือ Hydro Jet นั่นเองครับเน้นตอดครับผมท่าที่ 2 Aqua Gun ก็ใช้คู่กับท่าเมื่อกี้เลยและท่าสุดท้าย Aqua Burst นะครับเอาไว้จัดการกลุ่ม monster ธาตุไฟเป็นจำนวนมาก ทีนี้เรามาดูท่าน้ำแข็งกันบ้างดีกว่านะครับท่าน้ำแข็งเนี่ยท่าแรกเลย Ice Missile ครับจะยิง missile น้ำแข็งใส่ศัตรู3ดอกครับผมแต่ว่าใช้ยากไปนิดนึงครับถ้าเกิดท่านผู้ชมเล็งเองเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะไม่โดนเลยดีกว่าครับควรจะปล่อยให้ monster ของเราเป็นคนใช้มากกว่าท่านี้ความแรงอยู่ที่ 30 cooldown 3 วินาที ท่าต่อมา Icicle Cutter เป็นการปล่อยคลื่นน้ำแข็งไปด้านหน้านะครับคล้ายๆกับคลื่นดาบเลยครับผมความแรงอยู่ที่ 55 cooldown อยู่ที่ 10 ครับ ท่าต่อไป Iceberg นะครับท่าน้ำแข็งทิ่มนั่นเองครับความแรงอยู่ที่ 70 cooldown อยู่ที่ 15 ท่าต่อไป Chris Breath ก็คือท่าลมหายใจน้ำแข็งนั่นเองครับท่านี้ความแรงอยู่ที่ 90 cooldown อยู่ที่ 22 วินาที ท่าต่อมา Blizzard Spike นะครับเรียกหอกน้ำแข็งจากบนฟ้าแทงลงพื้นอย่างรุนแรงแล้วก็ทำให้เกิดไอความเย็นสร้างความเสียหายอีกต่อหนึ่งด้วยครับความแรงอยู่ที่ 130 cooldown อยู่ที่ 45 วินาที ส่วนท่าประจำตัวนะครับจะมีทั้งหมด 4 ท่าด้วยกันนะครับก็จะมีของน้องม้าน้ำแข็งนี่แหละครับที่จะเปลี่ยนปีกให้กลายเป็นน้ำแข็งและพุ่งชนใส่ศัตรูท่านี้ความแรงอยู่ที่ 110 cooldown 24 วินาที ท่าต่อมาเป็นของเต่าน้ำแข็งเรปโทคริสนะครับชื่อท่าว่า Frost Burst ความแรงอยู่ที่ 100 cooldown อยู่ที่ 45 วินาที ท่าต่อมาจะเป็นของเรนดิกนะครับคือท่า Freezing Charge ครับผมก็ท่าพุ่งชนธรรมดาเนี่ยแหละครับแต่ว่าเป็นท่าน้ำแข็งความแรงอยู่ที่ 65 cooldown 9 วินาที ท่าต่อมา Emperor Slide ท่านี้เป็นของเพนกวินหรือว่าราชาเพนกวินนั่นเองครับความแรงอยู่ที่ 70 cooldown อยู่ที่ 10 วินาที ส่วน 3 ท่าธาตุน้ำแข็งที่ผมใช้บ่อยที่สุดท่าแรกเลยคือ Blizzard Spike ครับคือท่านี้มันแรงแบบแรงมากอ่ะออกมานี่คือแบบยิงต้องมีใครตายได้แน่ๆถ้าไม่ใช่บอสอ่ะนะส่วนท่าที่ 2 คือ Crisp Breath นะครับก็คือลมหายใจน้ำแข็งนั่นเองครับส่วนท่าที่3 Crystal Wing ท่าปีกน้ำแข็งของมาเทพนั่นเองครับท่านี้อาจจะใช้ยากนิดนึงแต่ว่ามันค่อนข้างแรงและ cooldown มันค่อนข้างน้อยถ้าเทียบกับท่าที่มีความแรงใกล้เคียงกันนะ เอาล่ะคราวนี้มาอยู่กันที่ธาตุมังกรนะครับธาตุมังกรนี่ท่า basic ที่สุดคือ Dragon Cannon ครับยิงลูกบอลใส่ตรงๆแบบนี้เลยนะครับ cooldown แค่ 2 วินาทีเท่านั้นความแรงอยู่ที่ 30 ครับ ส่วนท่าต่อมานะครับ Dragon Burst นะครับก็จะเป็นการโจมตีรอบตัวแบบนี้เลยนะครับโดนหลายเป้าหมายครับความแรงอยู่ที่ 55 cooldown 10 วินาทีครับ ท่าต่อมาลมหายใจมังกร Draconic Breath นะครับความแรงอยู่ที่ 70 cooldown อยู่ที่ 15 และอีกท่าหนึ่งคือท่า Dragon Meteor นะครับก็จะยิงอุกกาบาตใส่ศัตรูรัวๆท่านี้บอกเลยเล็งเองยากมากครับให้โปเกมอนไปสู้แล้วเขาใช้ท่านี้เองจะดีกว่าท่านี้ความแรง 150 cooldown 55 วินาที ส่วนท่าประจำตัวท่ามังกรมี 2 ท่าครับท่าแรกก็จะเป็นพายุนะครับความแรงอยู่ที่ 70 cooldown 10 วินาทีนะครับส่วนอีกท่าหนึ่งเป็นของ Jet Dragon นะครับชื่อท่า Beam Comet นะครับท่านี้จะยิงออกเป็นเลเซอร์และท่านี้มันจะติดตาม cursor ของเราครับเราเล็งไปทางไหนมันก็จะวิ่งไปทางนั้นความแรงของท่านี้อยู่ที่ 140 cooldown 50 วินาทีครับ สำหรับท่ามังกรที่ผมใช้บ่อยๆ3ท่านะครับท่าแรกก็ Dragon Cannon บ้านๆเลยครับผมเน้นทำให้ศัตรูติดเผาไหม้อันนี้เผื่อใครไม่รู้นะท่ามังกรทำให้ติดไหม้ได้ด้วยนะครับเหมือนธาตุไฟเลย ส่วนท่าที่2 Beam Comet นะครับเป็นท่าหากินของ Jet Dragon นั่นแหละและท่าสุดท้าย Dragon Meteor ครับท่านี้เนี่ยถ้าเกิดเราบังคับเองมันจะยากใช่ไหมปล่อยให้พวกโปเกมอนมันโจมตีเองครับท่านี้มันโคตรแรงเนี่ยเพราะมันยิงอุกกาบาตออกไปหลายลูกเอามากๆทีนี้มาดู skill ธาตุมืดกันบ้างดีกว่าครับท่าแรกเลยคือ Poison Blast ครับความแรงอยู่ที่ 30 cooldown 2 วินาทีท่าต่อไป Dark Ball ครับเป็นการปล่อยลูกบอลไปด้านหน้าแบบนี้ค่อนข้างเชื่องช้าเลยครับและไม่ติดตามเป้าหมายด้วยนะครับความแรงอยู่ที่ 40 cooldown อยู่ที่ 4 วินาที ท่าต่อไป Spirit Flame ท่านี้จะปล่อยลูกบอลไฟออกไป 3 ลูกและติดตามเป้าหมายด้วยนะครับความแรงอยู่ที่ 75 cooldown อยู่ที่ 16 วินาที ท่าต่อไป Shadow Burst ท่านี้ก็คือท่าโจมตีรอบตัวนั่นเองนะครับความแรงอยู่ที่ 55 cooldown อยู่ที่ 10 วินาที ต่อไป Nightmare Ball ท่านี้ก็คือจะเรียกลูกบอลแล้วก็โยนใส่ศัตรูอันนี้โดนเป้าหมายเดียวนะครับความแรงอยู่ที่ 100 cooldown อยู่ที่ 30 วินาที ท่าต่อไป Dark Laser ยิงเลเซอร์ใส่เป้าหมายนั่นเองครับความแรงอยู่ที่ 150 cooldown อยู่ที่ 55 วินาที ทีนี้มาดู skill ประจำตัวกันบ้างดีกว่าครับตัวแรกคือ Robmon นะครับจะมีท่าโจมตี 2 จังหวะแบบนี้ชื่อท่า Jumping Claw นะฮะความแรงอยู่ที่ 55 cooldown อยู่ที่ 7 วินาทีครับ ส่วนท่าต่อไป Phantom Peck ของ Cognito ครับเขาจะหายจากสนามไปพักหนึ่งครับแล้วก็วาร์ปมาจิกใส่ศัตรูนั่นเองความแรงของท่านี้อยู่ที่ 55 cooldown 7 วินาทีครับ ส่วนท่าต่อไปของเวลเวตคือ Poison Fog ครับท่านี้ไม่สร้างความเสียหายครับแต่จะทำให้ศัตรูติดพิษครับผม ตัวต่อไปไพรินน็อกครับตัวนี้ก็จะมีท่า Dark Charge ครับก็คือวิ่งชนเข้าใส่แบบดื้อๆนั่นแหละสำหรับความแรงอยู่ที่ 85 ส่วน cooldown อยู่ที่ 14 วินาที ส่วนท่าประจำตัวของ Shadow Beck นะครับก็คือ Divine Disaster นะครับท่านี้จะเป็นการวิ่งไปด้านหน้าแล้วก็จะทิ้งลูกบอลแสงเอาไว้ครับรอแป๊บหนึ่งลูกบอลแสงก็จะเปลี่ยนเป็นเลเซอร์ยิงใส่ศัตรูครับค่อนข้างรุนแรงเลย ความแรงของมันเนี่ยอยู่ที่ 160 cooldown อยู่ที่ 45 ส่วนท่าต่อไป Twin Spear ของเนโคมุสท่านี้แรงมากนะครับถ้าโดนทุกดอกแต่มันบังคับยากมากครับเพราะว่าถ้าเกิดเราแทงทะลุศัตรูไปแล้วอ่ะเราจะเลี้ยวกลับมาลำบากนะครับแต่ถ้าเป้าหมายมีขนาดใหญ่และเป็นบอสแล้วก็บอกเลยแทงรัวๆแทงไม่ยั้งกันเลยทีเดียวเชียวครับส่วนความแรงอยู่ที่ 120 cooldown อยู่ที่ 40 วินาที ส่วนอีกท่าหนึ่งคือ Dark Wisp นะครับท่านี้ผมเห็นแค่เฉพาะบอสหอคอยเท่านั้นที่มีครับความแรงอยู่ที่ 160 cooldown อยู่ที่ 45 วินาทีครับ ส่วน 3 ท่าธาตุมืดที่ผมชอบที่สุดนะครับท่าแรกก็ Poison Blast ครับผมก็เน้นติดพิษเป็นหลักเนาะยิงกันไปรัวๆเลยท่าที่ 2 คือ Dark Laser ครับเป็นท่าใหญ่ที่ยิงลำแสงออกไปด้านหน้า และท่าสุดท้าย Divine Disaster นะครับอันนี้เป็น skill เฉพาะของ Shadow Break ใช่ไหมแต่ว่าประสิทธิภาพมันสูงมากจริงๆครับ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับทุก skill ครับผมขาด skill ไหนไปก็บอกกันด้วยกันละกันครับเผื่อมันมีอัปเดตหรือตกหล่นอะไรไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ